สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ สรุปปลูกพริกได้กี่ต้น โจทย์เลข ปลูกกะเพรา สาม ต้น ปลูกพริกมากกว่า สิบสาม ต้น สรุปปลูกพริกกี่ต้น โซเชียลแห่โพสต์จำนวนกะเพราและแตงร้าน ครูชี้เด็กนักเรียน ตอบข้อนี้ผิด แก้ไขให้ แต่คิดยังไงก็ถูกแล้ว งานนี้เลยโดนวิพากษ์วิจารณ์สนั่น จบได้ยังไง ข้อนี้ตอบอะไร มีการถกเถียงถึงโจทย์เลขข้อหนึ่งในแอป TikTok โดยโจทย์ระบุว่า ขุนปลูกกะเพรา สาม ต้น ปลูกพริกมากกว่ากะเพรา สิบสาม ต้น ขุนปลูกพริกกี่ต้น ซึ่งเด็กนักเรียนตอบว่า สิบสาม บวก สาม เท่ากับ สิบหก ต้น แต่ครูบอกว่าผิด คำตอบที่ถูกต้องคือ สิบสาม ลบ สาม เท่ากับ สิบ ต้น ทำให้หลายคนเข้ามาถกเถียงถึงคำตอบของโจทย์นี้ว่าแท้จริงแล้วตอบว่าอะไรกันแน่ และนอกจากนี้ยังมีโจทย์อีกข้อคือ ใบบัวมีแตงกวา สิบเจ็ด ผล มีแตงร้านมากกว่าแตงกวา สอง ผล ใบบัวมีแตงร้านกี่ผล นักเรียนตอบ สิบเจ็ด บวก สอง เท่ากับ สิบเก้า ผล แต่ครูบอกว่าผิด คำตอบที่ถูกต้องคือ สิบเจ็ด ลบ สอง เท่ากับ สิบห้า ขอขอบคุณข่าวจากสยามนิวส์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ